JSV, JSV, is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ค่ะพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์กันเลยค่ะ มาดูสัญลักษณ์ที่1กันเลยนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะครูเฟื่องคิดว่าเด็กๆน่าจะรู้จักนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์นี้คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เรียกว่าเครื่องหมายบวกนะคะ ถ้าเราเจอเครื่องหมายบวกนะคะ แสดงว่าเราจะต้องนับเพิ่มขึ้นนะคะ หรือว่าจะต้องนับรวมกันทั้งหมดนั่นเองนะคะ เครื่องหมายบวกนะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆขึ้นอนุบาล2 อนุบาล3นะคะ เด็กๆก็จะได้ใช้เครื่องหมายบวกนะคะทีนี้ครูเฟื่องก็เลยนำเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ทางคณิตศาสตร์มาให้เด็กๆได้รู้จักเป็นพื้นฐานนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบสิคะว่าเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะก็คือเครื่องหมายบวกนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสัญลักษณ์ต่อมาเลยนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือสัญลักษณ์อะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆเจอเครื่องหมายลบนะคะ แสดงว่าเราจะต้องนับลดลงนะคะ หรือว่าหักออกนั่นเองนะคะ เครื่องหมายลบนะคะ เขาจะมีรูปร่างลักษณะเป็นเส้นตรงแค่1เส้นนะคะ เครื่องหมายลบนะคะ เด็กๆก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆขึ้นอนุบาล 2 3 หรือว่าโตไปนะคะ เด็กๆก็จะต้องได้ใช้เครื่องหมายลบแน่นอนค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบสิคะว่าเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายนี้นะคะก็คือเครื่องหมายลบนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสัญลักษณ์ต่อมานะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ ยังมีเด็กบางคนนะคะ จะตอบว่าเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ ไม่ใช่เครื่องหมายกากบาทนะคะ แต่ว่าเขาจะเหมือนกันเลยกับเครื่องหมายกากบาทนะคะ เขาจะมีรูปร่างลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าในคณิตศาสตร์นะคะ สัญลักษณ์ของคณิตศาสตร์ เขาคือเครื่องหมายคูณนั่นเองนะคะ สำหรับเครื่องหมายคูณนะคะ เด็กๆจะยังไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆจะต้องได้ใช้ก็คือเป็นพี่ประถมเลยนะคะ ถึงจะได้ใช้เครื่องหมายคูณนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆขึ้นอนุบาล2 อนุบาล3ไปนะคะคุณนะคะ การท่องสูตรคูณกับเครื่องหมายคูณนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปเด็กๆจะต้องท่องสูตรคูณให้ได้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เครื่องหมายนี้นะคะก็คือเครื่องหมายคูณนะคะ สัญลักษณ์ต่อมานะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมายหารนั่นเองนะคะ สำหรับเครื่องหมายหารนะคะ เด็กๆก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ เด็กๆจะได้ใช้ตอนที่เด็กๆเป็นพี่ประถมเหมือนกันนะคะ ทีนี้ เครื่องหมายหารนะคะ เขาจะคล้ายๆกับเครื่องหมายลบนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเส้นตรงแค่หนึ่งเส้นเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะแตกต่างจากเครื่องหมายลบตรงที่เขาจะมีจุดด้านบนแล้วก็จุดด้านล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่าเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายนี้นะคะก็คือเครื่องหมายหารนะคะ สัญลักษณ์ต่อมาเลยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมายมากกว่านะคะ จะมีเด็กๆหลายคนเลย ชอบสับสนเครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เครื่องหมายมากกว่านะคะ เขาจะมีไว้สำหรับให้เราเขียนตรงที่สิ่งของหรือว่าสิ่งต่างๆ หรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่มีค่ามากกว่านะคะ เราจะสังเกตดูตรงที่ปากเขาอ้ากว้างๆเด็กๆเห็นไหมคะ ไม่ใช่ตรงที่ปากแหลมนะคะ ตรงที่ปากอ้ากว้างๆนะคะ แสดงว่าเขาจะต้องกินได้เยอะนะคะ ทางไหนที่มีสิ่งของเยอะๆเราจะหันปากอ้าไปทางฝั่งนั้นนะคะส่วนปากแหลมนะคะเราจะหันไปด้านที่มีสิ่งของน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาสังเกตให้เด็กๆสังเกตตรงที่ปากอ้าแล้วก็ปากแหลมนะคะแต่เราจะยึดฝั่งด้านหน้านะคะเป็นหลักนะคะก็คือฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะเราจะดูฝั่งทางด้านซ้ายมือก่อนค่อยไปดูฝั่งทางด้านขวามือนะคะเราถึงจะได้เติมเครื่องหมายได้ถูกต้องนะคะ เครื่องหมายนี้เด็กๆก็ยังจะไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าขึ้นอนุบาล2อนุบาล3เด็กๆได้ใช้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะว่าเครื่องหมายนี้นะคะคือเครื่องหมายอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะเครื่องหมายนี้นะคะก็คือเครื่องหมายมากกว่านะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูสัญลักษณ์ต่อมากันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับเครื่องหมายมากกว่าไปแล้วนะคะเด็กๆคิดว่าเครื่องหมายมากกว่ากับเครื่องหมายน้อยกว่าเขาเหมือนกันไหมคะ เขาไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาจะคล้ายๆกันนะคะเขาจะแตกต่างกันตรงที่ปากแหลมแล้วก็ปากอ้านะคะเขาจะหันไปคนละฝั่งกันนะคะ เครื่องหมายน้อยกว่านะคะเด็กๆเห็นตรงที่ปากแหลมไหมคะ ปากแหลมเขาจะหันไปด้านหน้าถ้าเกิดว่ามีสิ่งของหรือว่ามีภาพต่างๆนะคะที่อยู่ฝั่งด้านหน้านะคะมีค่าน้อยกว่านะคะเราจะหันปากแหลมไปทางด้านที่มีค่าน้อยกว่านะคะส่วนปากอ้าที่กินได้เยอะๆนะคะเราไปทางที่มีค่ามากกว่านะคะ เครื่องหมายน้อยกว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเด็กๆยังไม่ได้ใช้นะคะแต่ว่าถ้าขึ้นอนุบาล2อนุบาล3ไปเด็กๆได้ใช้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบว่าเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายนี้นะคะก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ต่อมานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์นี้นะคะ เด็กๆต้องคุ้นเคยแน่นอนค่ะ เพราะว่าเด็กๆเรียนมาแล้วนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ จะมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคะ จะมีเส้นตรงนะคะ2เส้นนะคะ เท่าๆกันนะคะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ จะมีไว้ใช้สำหรับเวลาที่มีสิ่งของหรือว่ามีสิ่งต่างๆ หรือว่าอะไรที่มีค่าเท่ากันนะคะ เราก็จะใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่าสัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราสัญลักษณ์ต่อมา เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์นี้เด็กบางคนอาจจะยังสับสนนะคะ เพราะว่าเขามีรูปร่างลักษณะนะคะที่คล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะ แต่ว่าเขาจะแตกต่างกันตรงที่เขาจะมีเส้นเฉียงนะคะ ผ่าตรงกลางของเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เราจะมีไว้สำหรับใช้ในขณะที่สิ่งของหรือว่าสิ่งต่างๆที่มีค่าไม่เท่ากันนะคะ ถ้าสิ่งนั้นไม่เท่ากัน เราก็จะใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับเลยนะคะ เครื่องหมายนี้นะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่ได้เรียนนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆโตขึ้นเป็นพี่อนุบาล2 พี่อนุบาล3 หรือว่าเป็นพี่ประถมนะคะ เด็กๆจะต้องได้ใช้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะว่าสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์นี้นะคะก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถอนนะคะ เพราะว่ายังมีเด็กบางคนยังจำตัวเลขไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็มีเด็กบางคนนะคะ ที่ชูนิ้วไม่ถูกต้องตามตัวเลขนะคะ เพราะว่าเวลาที่เฟื่องพานับเลขแล้วก็ชูนิ้วตาม เด็กๆไม่ยอมทำนะคะ ก็เลยชูนิ้วไม่ถูกต้องแล้วก็จำตัวเลขไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ มาดูตัวเลขตัวที่1กันเลยนะคะ กำมือแสดงว่าตัวเลขนี้คือตัวเลขอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เลขนี้นะคะก็ เลข0นะคะ จะมีค่าเท่ากับ0นะคะ ต่อมานะคะนี้นะคะก็คือเลข1นะคะ เลข1จะมีค่าเท่ากับ1นิ้วนะคะ ต่อมาค่ะเลขอะไรคะ เลข2นะคะเลข2จะมีค่าเท่ากับ2นิ้วนะคะ ต่อมานะคะคือเลขอะไรคะ เลขนี้นะคะก็คือเลข3ค่ะเลข3นะคะจะมีค่าเท่ากับ3นิ้วนะคะ ต่อมานะคะเป็นเลขอะไรคะ เลข4นะคะเลข4นะคะจะมีค่าเท่ากับ4นิ้วนะคะ ต่อมานะคะเลขต่อมาคือเลขอะไรคะ เลข5นะคะ เลข5นะคะจะมีค่าเท่ากับ5นิ้วนะคะเหมือนกันกับมือหนึ่งข้างของเราเลยนะคะที่มีทั้งหมด5นิ้วนะคะ ต่อมานะคะเลขต่อมาเลยค่ะเลขนี้คือเลขอะไรคะ เลขนี้นะคะก็คือเลข6นั่นเองนะคะเลข6นะคะจะมีค่าเท่ากับ6นิ้วนะคะเด็กอย่าลืมชูนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างเลยนะคะเพราะว่ามีเด็กหลายคนเลยไม่ชอบชูมือข้างที่5นิ้วนะคะขึ้นมาแต่ว่าจะชอบชูขึ้นมาแค่1นิ้วนะคะถ้าชูขึ้นมาเขาก็แสดงว่ามีค่าเท่ากับ1ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเลข6มีค่าเท่ากับ6นิ้วนะคะชูให้ถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะเลขต่อมาคือเลขอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะเลขนี้นะคะก็คือเลข7นะคะเลข7นะคะจะมีค่าเท่ากับ ต่อมาเลยค่ะเลขต่อมาคือเลขอะไรคะ เลขต่อมานะคะก็คือเลข8นะคะเลข8จะมีค่าเท่ากับ8นิ้วนะคะ ต่อมาค่ะคือเลขอะไรคะ เลขต่อมาก็คือเลข9นะคะ เลข9นะคะจะมีค่าเท่ากับ9นิ้วนะคะ ต่อมาเลยค่ะจะเป็นเลขสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะก็คือเลขอะไรคะ เลข10นะคะเลข10จะมี2หลักนะคะก็คือมี1นำ0นะคะแล้วเลข10นะคะจะมีค่าเท่ากับ10นิ้ว10นิ้วก็คือมือของเราทั้งสองข้างเลยนะคะจะมีทั้งหมด10นิ้วเด็กๆชูขึ้นมาทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วนะคะ เด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนตามรอยปะตัวเลขให้ถูกต้อง เด็กๆรู้ไหมคะว่าตัวเลขที่เขาให้เด็กเขียนตามรอยปะคือตัวเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือเลข7นั่นเองนะคะ จะมีเลข7อาราบิกนะคะ แล้วก็เลข7ไทยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะให้สวยงามนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ แล้วบรรทัดต่อมาเขาจะให้เด็กๆเขียนเองนะคะสำหรับเลข7ไทยนะคะ เด็กๆต้องเริ่มจากม้วนหัววงกลมก่อนนะคะ เหมือนที่ครูเฟื่องเคยสอนเลยนะคะ เขียนสวยๆนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ